อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนนะครับ ดูแบบเต็มจอนะครับของ Facebook นะครับ วิธีถ่ายทอดสดนะครับ ของเขาถ่ายทอดสดนะครับสำหรับใครที่อยากดูเต็มจอนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาสอนให้ดูนะครับนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ต้องไปบันทึกวิดีโอก่อนนะครับ เพื่อให้เราจะดูเต็มจอได้ครับ เราต้องบันทึกวิดีโอนะครับ ไว้นะครับ ผมจะบันทึกให้ดูนะครับเออ ย้อนกลับมาครับย้อนกลับมาหน้านี้ครับ แล้วก็สี่เหลี่ยมด้านบนครับที่ชี้ลงครับเราก็กดบันทึกวิดีโอไปเลยนะครับ นะครับ แล้วก็ขั้นตอนแล้วก็ย้อนกลับมานะครับ ย้อนกลับมาเลย แล้วผมก็บันทึกไปแล้วนะครับ เราบันทึกเสร็จแล้วก็เราก็ย้อนกลับมาครับ ไปที่เอ่อ หน้า Facebook ของเราครับ แล้วก็ที่บันทึกวิดีโอครับ ที่บันทึกไว้นะครับ แล้วก็คลิกไปดูนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราก็จะสามารถนะครับ ดูแบบเต็มจอได้แล้วนะครับ แบบไม่ยากไม่อะไรนะครับ ขั้นตอนนี้ง่ายนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้ครับสำหรับคนที่รู้แล้วผมก็ไม่มีอะไรบ้างก็ขอบ ขอบคุณนะครับที่ชมนะครับคลิปของผมนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้ครับสอบถามผมได้นะครับ ที่ Facebook นะครับผมหวังว่าทุกคนจะเห็นนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เออ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ ฝากไลค์ฝากติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ฝากติดตามนะครับ ฝากไลค์นะครับ ช่วยแชร์คลิปของผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจเพราะว่าช่องของผมก็เพิ่งเปิดมานะครับ ก็ไม่รู้อะไรมากก็ขอบคุณครับ